โอเคกลับสวัสดีครับผมอยู่ผม MeLRustt แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงสอนโหลดเกมนะครับผมแล้วก็ Happy New Year กันด้วยนะครับผมปี 2023 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมไปดูกันเลยแบบเร็วๆครับผม วิธีการโหลด HoN นะก็คือเข้ามาในลิงก์ Discord เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผม ก็คือมาถึงก็จะมาดูนี้ตรง info นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ก็มันจะมี 2 ตัวใช่ปะตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนตัวอัปเดตไม่เกี่ยวครับ เราจะกดตรงนี้นะ กดเข้าไป ผมจะเลือกเป็นคัดลอกลิงก์นะ แล้วก็เปิดตัว เขาเรียกว่าไงนะ เปิดแท็บของ Google Chrome แทนนะ ก็คือก็จะมาหน้านี้นะ แล้วก็ไม่ต้องกด Join Discord นะ กดดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดที่เลือกก็มี 2 อันนะ มันจะเป็น Google Drive กับดาวน์โหลดปกติของเว็บมันเลย ก็กดดาวน์โหลดนะ ใครคอมเร็วก็จะโหลดเร็วแป๊บเดียว ใครคอมช้าก็รอหน่อยนะ แบบ อย่างช้าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เท่าที่ผมคิดว่าช้าสุดนะ อย่างเร็วก็คือประมาณ 20 นาที ของผมก็คืออย่างเร็วน่าจะประมาณ 5 นาทีเสร็จ ก็รอไปครับ รอมันโหลด ก็ ถามว่าระบบเซิร์ฟระบบอะไรของปี 2023 นี้เป็นไงบ้าง HoN ถ้าแบบคนเข้ามาเล่นใหม่ใช่ปะ ผมก็บอกว่า ในระดับความการเล่นความ flow อย่างเงี้ย มันโอเค ในระดับที่แบบว่าให้คะแนนนี่คือ ได้เกิน 5 คะแนนแน่นอนประมาณนั้นครับ ถ้าเต็ม 10 อย่างเงี้ย คือเกิน 5 แน่นอน คือมันไม่ได้แย่แบบว่า โหเล่นไม่ได้อะไรอย่างงี้ คือ ส่วนใหญ่มันจะไปมีปัญหาในระบบเวลาเข้าเกม login เวลาสร้างตัวละครมากกว่า ประมาณนั้นครับผม ไม่ใช่สร้างตัวละครเรียกว่าสร้าง account อะ account เพราะว่ามันต้องมีความซับซ้อนในการใส่รหัสนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการยืนยันอีเมล ก็ทำให้แบบเหมือนไม่มีผู้เล่นทำให้ผู้เล่นโยนอ่ะ มันน้อยลง ทำให้เราเล่น HoN ได้แบบสบายใจขึ้น อย่างนี้ผมคิดว่านะ โอเคครับผมโหลดจะเสร็จแล้ว นั่นยัง กี่นาทีวะเนี่ยยังไม่ถึง 2 นาทีเลย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวรอนี่โหลดเสร็จแล้วก็เราจะดึงไฟล์เข้ามา ตอนนี้เราก็ไปเตรียมไฟล์ก่อนนะ หมายถึงแบบถ้าคนแบบมีโฟลเดอร์ทาง ตรงไหนมันพื้นที่เยอะก็เตรียม ส่วนของผมจะอยู่ในไดรฟ์ D นะ แล้วผมก็สร้างไฟล์ HoN ไว้เนี่ยไฟล์โล่งนะ ผมสร้าง HoN ไว้ก่อน รออันนี้โหลดเสร็จแล้วก็ดึงเข้ามาในไฟล์ HoN เนี่ย 4.8 4.9 แล้ว แป๊บเดียวครับ อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรความเร็วของคอมความเร็วของเน็ตโหลด มันให้มัน balance กันอ่ะมันก็โหลดแป๊บเดียวครับ โอเคโหลดเสร็จแล้วนะ ก็เข้ามาแล้วก็ลากเข้ามา ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะ เนี่ยเร็วแป๊บเดียว ทีนี้มันเป็น Copy ไงมันไม่ได้โหลด ก็กดว่าแตกไฟล์ลงที่หรือว่ามันจะใช้คำว่า extract here นะ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์เด้งลงมา นี่รอครับผม ก็ถ้าผมบอกแล้วใครคอมเร็วก็คือโหลดเร็วใครคอมช้าคือโหลดช้านะครับไม่ได้เกี่ยงว่าทุกคนจะต้องเฮ้ยทำไมผมโหลด ไม่เหมือนกับที่นี่เลยมันไม่เกี่ยวครับผม รอครับผมชิลครับ นี่ก็เสร็จแล้วคือผมไม่ได้เร่งเวลาเลยนะจะได้แบบไปพร้อมๆกัน เนี่ยโหลดเสร็จแล้วครับก็คือจะได้ตัวเวอร์ชันปัจจุบันเลยไม่ต้องกดอัปเดตอะไรส่วนตัวอัปเดตผมเคยสอนไปแล้วแต่เดี๋ยวจะสอนใหม่ก็ได้ครับผมถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผม อัปเดตไม่ได้นู่นนี่นั่นก็คือเข้า HoN ปุ๊บ อันนี้ผมมีนี่ผมก็จะมีบล็อกอะไรเงี้ยผมจะไม่ติ๊กออกผมก็กด run ปกติไป ก็เปิดได้เลยครับเนี่ยโคตรง่ายง่ายจริงครับเห็นไหม การโหลด HoN 2023 โคตรเร็ว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครมีปัญหาก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับว่าแบบเฮ้ยโหลดไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ผมจะสอนให้ คือไม่ได้เรียกว่าสอนผมจะแนะนำวิธีแก้ให้นะครับผม <laughs> ขอโทษที่ใช้ว่าสอนนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ